สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูสมสุดาเพชรานนท์หรือว่าครูสมนะคะ กับรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ในวันนี้เราจะตรวจแบบฝึกหัดกันนะคะ ให้เตรียมแบบฝึกหัดกันมาให้พร้อมค่ะ ให้นักเรียนได้เตรียมแบบฝึกหัดภาษาไทยนะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ และ ปากกาสีแดงนะคะ เตรียมกันไว้ เราจะเฉลยกันนะคะ ในแบบฝึกหัดทั้งหมดนะคะ เตรียมกันให้พร้อมค่ะ อุปกรณ์
เฉลยแบบฝึกหัดหน่วยที่ สิบแปด นะคะ เขียนชำนาญงานสร้างสรรค์เปิดหนังสือแบบฝึกหัดไปหน้า หนึ่งร้อยสามสิบ นะคะอ่า อ่าเรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องการคัดลายมือนะคะ นักเรียนคัดลายมือสวยหรือเปล่า คุณครูให้นักเรียนคัดลายมือตามรูปแบบนี้นะคะ ให้ตัวบรรจงเต็มบรรทัดแล้วก็เหมือนเป๊ะเลยนะจ๊ะ พยายามให้เหมือนให้เต็มบรรทัดด้วยใครเขียนไม่สวยลบเขียนใหม่ได้นะคะ ต้องเขียนให้สวยด้วย และด้านล่างนี้ก็เป็นการคัดลายมือ อ่าแบบครึ่งบรรทัดนะคะ ก็ต้องสวยด้วย ลายมือตัวเองเป็นอย่างไร ต้องฝึกนะคะ ให้ตรง หัวกลมต้องเท่ากัน เว้นระยะช่องไฟให้เท่ากันนะคะ หัวเป็นอย่างไร เหมือนถอถุงอย่างเงี้ย หัวเป็นอย่างไร มอม้าเป็นอย่างไร อ่า ฝึกเขียนนะคะ ไม่ฝึกก็ไม่เก่ง ต้องฝึกบ่อยๆนะคะ ถึงจะเขียนสวย ถึงจะเก่งนะคะ อ่า ต่อไปเรื่องต่อไปเป็นเรื่องที่สาม เปิดไป อืม หน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนะคะ ด้านล่างนะคะ ด้านล่างค่ะ นักเรียนให้ อ่า เรื่องการเขียนแผนแผนภาพโครงเรื่องนะคะ อ่า นำไปพัฒนางาน เขียนนะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนแผนภาพโครงเรื่องนะคะ อ่า หรือว่าแผนภาพความคิดจากหัวข้อที่กำหนด หรือตามความสนใจหนึ่งเรื่องนะคะ แล้วนำมาเขียนเรื่องความยาวประมาณ หกถึงแปด บรรทัดนะคะ จากนั้น ใช้กระบวนการเขียนพัฒนางานเขียนให้สมบูรณ์นะคะ สิบ คะแนนนะจ๊ะ อนาคตของฉัน นิทานเรื่อง อะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่นักเรียนจะเลือกนะคะ อ่ะ มาดูแผนภาพความคิดนะคะ นักเรียนจะทำแผนภาพความคิดอะไร อันนี้เป็น ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างในการเขียน เราไปเขียนเป็นแผนภาพความคิดก่อนว่าเป็นอย่างไร เราจะเขียนเรื่องอะไร โยงเส้นไปนะคะ แล้วมาเขียนเป็นเรื่องราวนะคะ ตามที่เราเขียนผังความคิดเอาไว้ว่าในหัวข้อของเราหัวข้อใหญ่คืออะไร เรื่องอะไรนะคะ นักเรียนอาจจะเขียนว่า ครอบครัวของฉันก็ได้ เป็นยังไง มีพ่อมีแม่มีความสุข เราทำกิจกรรมอะไรกัน อ่ะ นำมาเขียนเป็นเรื่องเป็นราวได้นะคะ แล้วแต่นักเรียนจะเขียนนะคะ อืม ต่อไปค่ะ เรื่องของการเขียนจดหมายนะคะ นักเรียนเขียนจดหมายถึงเพื่อน และบิดามารดานะคะ อยู่ในหน้าหนึ่งร้อยสามสิบห้าค่ะ นักเรียนเขียนจดหมายด้วยนะคะ บ้านเลขที่นะเท่าไหร่นะคะ ลงวันที่ด้วยถึงใครนะคะ ถึงเพื่อน แล้วก็ลองเขียนดูนะคะ ใครเขียนเป็นอย่างไร ต่อไปค่ะ หน้านี้คือ การจ่าหน้าซองนะคะ ตรงนี้เป็นชื่อผู้ผู้ส่งผู้ฝากส่งนะคะ ตรงนี้เป็นชื่อผู้รับนะคะ สถานที่ให้ชัดเจน อย่าลืมรหัสไปรษณีย์ด้วยนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ หน้าต่อไปก็ให้นักเรียนเขียนจดหมายถึงบิดามารดาเล่ากิจกรรมสนุกๆที่นักเรียนปฏิบัติที่โรงเรียนนะคะ ประมาณนั้นนะคะ เราก็คิดกันขึ้นมาว่าเป็นอย่างไรนะคะ อย่าลืมค่ะ บ้านเลขที่วันที่กราบเท้าคุณพ่อที่เคารพเป็นอย่างไร แล้วก็เล่าไปได้เลยนะคะ ลงท้ายด้วยความเคารพอย่างสูงนะคะ ถ้าถึงคุณพ่อคุณแม่ค่ะ แล้วแต่นักเรียนจะเขียนนะคะ เรื่องราวเป็นอย่างไร อย่าลืมการจ่าหน้าซองนะคะ ด้านมุมด้านขวานี้เป็น ตราไปรษณียากรนะคะ ชื่อผู้ส่งนะคะ อยู่ที่ไหน สถานที่นะคะ รหัสไปรษณีย์ชื่อผู้รับนะคะ สถานที่แล้วก็ รหัสไปรษณีย์นะคะ นักเรียนคงทำถูกต้องนะคะ ต่อไปเรื่องของการจินตนาการนะคะ เปิดไป หนังสือหน้าที่เท่าไรเอ่ย เรื่องของการเขียนจินตนาการค่ะ เปิดไปหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะคะ เรื่องที่แปด เรื่องการเขียนจินตนาการค่ะ นักเรียนเขียนเรื่องจินตนาการความยาว หกถึงแปด บรรทัดนะคะ ถ้าฉันเป็น เป็นอะไร เป็นคุณครู เป็นผู้ใหญ่ เป็นอะไร อ่า จินตนาการได้เลยนะคะ ว่าจะทำอย่างไร ถ้าฉันเป็นซุปเปอร์แมน ถ้าฉันเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็เป็นเรื่องราวของลูกเองนะคะ ประมาณ หกถึงแปด บรรทัดจินตนาการได้เลยนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ เรื่องที่เก้า มารยาทของการเขียน ให้นักเรียนบอกมารยาทของการเขียนนะคะ สามข้อค่ะ เขียนตัวบรรจงนะคะ ลายมือตัวบรรจงอ่านง่ายเป็นระเบียบแน่นอนค่ะ เป็นมารยาทค่ะ ลบให้สะอาดเมื่อผิดนะคะ อ่า ไม่ขีดเขียนในที่สาธารณะนั้นก็เป็นมารยาทนะคะ ข้อสองค่ะ นักเรียนบอกมารยาทการเขียนที่ปฏิบัติยากที่สุดหนึ่งข้อและอธิบายเหตุผลด้วยนะคะ อ่า ฉันคิดว่ามารยาทในการเขียนที่ปฏิบัติยากที่สุดคือ เขียนสะกดคำให้ถูกต้องหรือว่าอย่างไรก็แล้วแต่ลูกนะคะหรือว่าเขียน คัดลายมือนะคะหรือว่าเขียนยังไงเพราะอะไรนะคะให้ให้เหตุผลด้วยนะคะว่าเป็นอย่างไร อ่าฉันจะพยายามฝึกมารยาทข้อนี้โดยทำอย่างไรก็ต้องฝึกฝนบ่อยๆนะลูกนะถึงจะเก่งถึงจะ ยอดเยี่ยมอ่ะ ต่อไปค่ะ หน้าต่อไปนะคะอ่า มารู้จัก รู้จักการทำนำสู่หลักเกณฑ์นะคะอ่าเป็นอย่างไรเอ่ยคัดลายมือค่ะทำให้เขียนหนังสือนั้นสวยเป็นระเบียบนะคะอ่าถ้าฝึกฝนอยู่เสมอจะทำให้ลายมือสวยโดยไม่ต้องฝึกเวลาเขียนเห็นไหมคะอ่า ต่อไปค่ะถ้าเป็นข้อ สอง การเขียนสื่อสารนะคะทำให้รู้จัก เรียบเรียงประโยคและข้อความที่สื่อสารนะคะรู้ความคิดของผู้อื่นเข้าใจได้ชัดเจนนะคะข้อสามก็นำแผนภาพความคิดนะคะ จัดระบบความคิดทำให้ความคิดชัดเจนต่อเนื่องเมื่อเขียนถ่ายทอด ออกมาจึงตรงกับความต้องการเขียนได้กระชับสื่อสารและชัดเจนครบถ้วนนะคะถ้าเป็นข้อห้าค่ะเรื่องของการเขียนจดหมาย ฝึก นะคะฝึกทักษะการเขียนเล่าเล่าเรื่องและการใช้ภาษาให้เหมาะสมกาลเทศะและบุคคลด้วยนะคะอ่า ถ้าเป็นการเขียนจินตนาการล่ะข้อเจ็ดนะคะ ส่งเสริม ความคิดสร้างสรรค์ปลูกฝัง ให้กล้าคิดกล้าเขียนในสิ่งที่ถูกต้องนะคะมารยาทในการเขียนก็คือทำให้มีทักษะการเขียนที่ดีสามารถสื่อสารได้อย่างถูกต้องตรง ตรงตามวัตถุประสงค์นะคะอ่านักเรียนสามารถ หยุดค้างเอาไว้ได้นะคะสำหรับ ข้อไหนที่ไม่ชัดเจนนะคะ อ่ะจบแล้วนะคะสำหรับในหน่วยนี้ หน่วยที่สิบแปดนะคะ อ่า
เป็นไงกันบ้างคะ ตรวจกันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูต้องลานักเรียนไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ